มาขยับมาขยับมา
ตายก็นะผมไม่มีคนเตะ ชุบแล้วพี่ ชุบอยู่ชุบอยู่ ผมยืนอยู่ได้อยู่ พี่แลนลงตีหน่อยพี่แลนตีหน่อยเร็ว
แล้ว
ดี
ขวาขวาไอ้ยซ้ายสุดซ้ายสุดซ้ายสุดมาบีบมาบีบมาบีบมา บีบมาบีบมา
แลนตีสะพานให้หน่อย ผมจะขึ้นแล้วผมจะขึ้นแล้ว
ได้แล้ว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  บีบมา
ดีขึ้นไป ดีร่วงว่ะ
โอ้โห ตัวนี้เลย
ทำตู้หน่อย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 
ร่วง
ปาขึ้นมา
ตายชุบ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 ตายปีสะพาน
อื้อหือจะชุบยังไงดูสภาพก่อน
ตายฟื้นแล้วฟื้นแล้วถอยมาถอยมา rebuff ก่อนถอยมา rebuff ก่อน เข้าหมูป่าก่อน
เออเนี่ยแลนตรงนี้สวย
ถอยมาเข้าหมูป่าก่อนถอยมาเข้าหมูป่าก่อนถอยมาถอยมาถอยมาเอาหมูป่าก่อนเอาหมูป่าก่อน ตายชุบชุบได้ป่ะชุบได้ป่ะ
ชุบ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 ให้ ยังอยู่ครบอยู่ ที่สองฟางเราอะเดเอาไงดี
บีบขวามาบีบขวามาบีบขวามาเรื่อยๆบีบขวามาเรื่อยๆบีบขวามาเรื่อยๆเอาหมูป่า อยู่แล้วถอยมา
ถอยไม่ทัน
ที่เราโดนแซนด์วิชนะเนี่ย หลักใหม่ตั้งหลักใหม่ให้มันไปตีกันก่อนแล้วเราเข้าไปปิดตูดมัน
โอเคเราจะโดดมาเบอร์หกมา เบอร์หกมาเบอร์หกมาเบอร์หกมา อยู่ไหนข้างหน้าวะเนี่ย
ข้างนะ
เคลียร์หน้าไปเคลียร์หน้าไปทางไหนหน้า บีบมาบีบมาบีบมา
เปลี่ยนแผนก่อน
วนซ้าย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  วนซ้ายไปทางเบอร์7นะวนซ้ายไปทางเบอร์7บีบมา ไล่ตูดไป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  อยู่ไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เราโดดไหนโดดหกหรือโดดสาม
โดดหกมาโดดหกมาโดดหกมาเอาหกเอาหกโดดหกก็เติมซ้ายมา เติมซ้ายเดินไปทางเบอร์7
ไป มีเวลาใช่ไหมไป
ใช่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 
เออนี่ต้องดีนี่ DPS
มา ค่อยๆเดินค่อยๆเดินมาทางซ้าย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  มาทางนี้ว่าได
เดไป เออ
ตั้ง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 คิวอะไรไม่รู้ หมูป่าหมูป่าเคลียร์หมูป่าก่อนเคลียร์หมูป่าก่อนเคลียร์หมูป่าก่อน เอาหมูป่าก่อนหมูป่าตกเยอะหมูป่าตกเยอะบีบมาชิดซ้ายล่างมา ชิดขอบล่างมาโอเค ตามเขากลางเลย
เตะเตะเตะข้างหลังก่อน หลังเตะก่อนเลย
ชุบหน่อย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 ตายกลางดงหมูป่า
ลุกแล้ว
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว ฟื้นแล้ว
เหี้ยตีนเต็มเลยไปเตะมันดิ เอ๊ะมันตัดมาแล้ว
บีบมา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 
เดชมัน
แรงส่งแล้วแรงส่งแล้ว
สวยอ่ะ
แรงส่งแล้วตั้ง หรือว่าได้หน้านะหรือว่าได้หน้านะ
ไป
หรือว่าได้หน้านะ อย่าเข้ากลางเยอะอย่าเข้ากลางเยอะ
ไม่ได้เดี๋ยวหมูป่าอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวโดนหมูป่าเดี๋ยวโดนหมูป่า ยืนตรงนี้แหละ
ถอยมาดิ
damage ไป damage ไป
ไปแล้ว
ไม่ถอยมาก่อนถอยมาถอยมา มันก็สองทาง
ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้งก่อน
กดตรงนี้เลยพี่
โอ้ยแลนออกเลยวะ
ปิดตุ๊กให้เดี๋ยว เอ๊ะฆ่ามัน
damage ไป damage ไป damage ไป damage ไป
ถอยมาต้องแคบนี่เราอ่ะเดี๋ยวจะไป รับของทาง
ตกเยอะนะตกเยอะนะตกเยอะนะเนื้อเวลาตกเยอะนะบีบมาบีบมา สั่งตายใครวะของเราวะ
ของเรา
โอเคโอเค
ของเรา
damage เข้าหมูป่าก่อน damage เข้าหมูป่าก่อนมา
เดซ้ายหน่อย
หนีลงในว่าฟาดหาย
เดซ้ายมีหน่อยเร็ว
ไปไหนอะทำไมมันมีแต่พื้นงูไปหมดเลย
ไหล เออตัวเฮียไม่รู้มาให้สองสามตัว
ดูหลังด้วยดูหลังด้วยดูหลังด้วย
เดซ้ายเลย
ข้างหลังตัวนึง
บีบหน้ามาบีบหน้ามาบีบหน้ามา
เดไหม
ชนหมูป่าไปชนหมูป่าไปหมูป่าจะหมดแล้วเนี่ยหมูป่าจะหมดแล้วเนี่ย
เตะมันเตะมัน
แรงทับแล้วแรงทับแล้วแรงทับแล้ว
เตะมันเรื่องข้างหลัง ที่เสียตายว่ะ
แดงกูนะแดงกูนะ
ไปยัง
แดงแล้ว
เอามาตัดไปแล้ว
เคลียร์หลังหน่อยเคลียร์หลังหน่อยเคลียร์หลังหน่อย
สอง
ตกเยอะตกเยอะตกเยอะ
ลุดละ
ผมเดินใส่แล้ว
บัฟ
แลนลงแลนลงแล้วโอเค
ดีบัฟ
เตะหน่อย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 
เตะมันไปดิคนที่อยู่อ่ะคนที่อยู่เตะให้หน่อยผมไม่ว่างมือ ไปเดลุยโอ้ยเดไปแล้วนู่นเข้าในความแล้ว
บีบมาบีบมาบีบมา ไปเบอร์เจ็ดไปเบอร์เจ็ดมาเบอร์เจ็ดมาเบอร์เจ็ดมา
โปรเจกต์มาเฟียเต็มเลย
มาเฟียเหรอ
เดโดดไหมหรือไงผมไม่มีอะไรนะ
damage ข้ามไป ยืนฝั่งนี้แล้ว damage ข้ามไปไม่ต้องเข้าหน้านะไม่ต้องเข้าหน้านะไม่ต้องเข้าหน้านะ
เดล่วง
ยืนฝั่งนี้ damage ข้ามไปตัวซับยืนสะพาน รอชุบตัว damage
เด็กมันเนี่ยเอามาตายมันดิ ไปมัน บัฟ
ผมแรงสะพานนะตัว damage ยืนชิดเข่า damage ข้ามไปเลย
เอ้าตายเฉย
มาแรงตรงนี้มาแรงตรงตีมันนี่ ตีเบอร์เจ็ดนี่ ตีมันตีแรงตีเบอร์เจ็ดเลยผมจุกไม่ทันผมจะตาย
ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
แรงตีเบอร์เจ็ดอะ ตีเบอร์เจ็ดอะตีนเบอร์เจ็ดเลยตีนสะพานเบอร์เจ็ดอะหัวสะพานที่ ไปแล้วน่ะ
สั่งตายใครวะเนี่ยสั่งตายใครวะเนี่ยสั่งตายใคร
ที่เด็ก
โดนดึง
ไปแล้วเดโอ้ยผมตาย
สั่งตายใครเนี่ย
เอา ไอเดผมไม่ตาย
ลงไปแล้ว
เด็กอยู่ไหนเด็กอยู่นอกเหรอ
ดึง ดึงมาวงชุบได้ปะ
ชุบตรงไหนล่ะ ชุบไปอยู่โอ้ยโดนดึง
ไม่เป็นไร อยู่เสาเจ็ดเลยอ่ะ
เชี่ยมันเปียแม่งดึงหายวอดเลย
มันเลี้ยวหลายตัว
อืม
กดเบอร์6มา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  หน้าตั้งรอเพื่อน บีบสะพานมาบีบสะพานมามาตรงสะพานมาตรงสะพานมาตรงสะพานเจอโนเฟีย สะพานล่างเบอร์7อ่ะ
เฮ้ย ตายปุ๊บหลับเอา
ตั้งสะพานมาตั้งสะพานมาตั้งสะพานมา งูใครวะเนี่ย
ตกสะพาน
โอ้ตายเลย
โอ้ยแม่งเยอะ เชี่ยหน้าวะพันเป็นร้อยเลย
ถอยมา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 ทางเบอร์7ถอยมาทางเบอร์7ถอยมาทางเบอร์7
ดู
damage ไป damage ไป damage ไป
ดูทำไมเลือดดำกันวะนะ
เรือติดเดียวเดียวเดียวมัน
เดี๋ยวไหวไหมล่ะ
ชุบหน่อยตายกลางเสาเบอร์7โอเค damage ข้ามไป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 
ไอ้สัตว์อยู่ในเสานี่มัน
หลับจังเลยมามามา
เดี๋ยว
มีงูมาเสาเจ็ด
เอามาให้แล้วเอาลุยมันเฮ้ยมันอยู่ในเนี้ยมันอยู่ในเราลงเราเนี่ย
ตีเป็นครูเฝ้าทางเข้า7หน่อยเฝ้าทางเข้า7หน่อย
เจ็ด
มองมันไม่นะงูตัวเนี้ย
เจ็ด 6 7มันมาแล้วมันมาแล้ว
ชุบ ชุบขึ้นมา
10 วิมีงู
มาหน้าทางเข้า7ทางเข้า 7ทางเข้า7มาทางเข้า7มามันดันมาแล้วมันดันมาแล้ว
โอ้สิบวิเหรอ ไปใบโค้ดเวิร์ก
บีบมา
ล้าง
บีบลงมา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 ตกเยอะตกเยอะ
ดีอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องบีบ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ดีอยู่ตรงนั้นแหละ
ถอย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 เข้า7มาถอยเข้า7มา โดยฝั่งหนึ่งบีบมาโดยฝั่งหนึ่งบีบมาถอยเข้า 7มา
โอ้ไม่ทัน
เอาแบบมาแล้วเดตาแบบมาแล้วหน้าทางนู้น
โอ้ยรู้เลยอันนี้ก็โนเกียอันนู้นก็
ถอยเข้า7มาถอยเข้า7มา ถอยเข้า7มา
โอ้ย
เชียร์ไม่มีทางโดดแล้วด้วย ตั้งหน้าไปตั้งหน้าไปตั้งหน้าไป
เด็กตามัน
โอ้โหโอ้
เอ้ยมันไม่ไหลเข้าเรามันไม่ไหลเข้าเรามันไปทางโนเฟียนั่นน่ะอ๋อ
มีให้โดด
เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
เริ่มเข้าแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าไม่หมดนะเข้าไม่หมดนะชิดบนมาชิดบนมา
ไม่หมดบ้าเลยอะ ของมันทั้งนั้นเลย
หมดแล้วอ่ะเราเนี่ยหมดแล้วอ่ะ หมดเราแหละ
ไม่เสามีแต่ของมัน บอกไม่เข้า
แล้วทับส่งหมดแล้วเตะเลยเตะเลยเตะเลยหมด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 
เออแรงที่สวยได้ ผมชุบทันอยู่ถ้าเกิดแรงดี
เคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป สายสายเห็นงูวะเห็นงูวะเห็นงูวะ
นิ้วได้อยู่ซ้าย ซ้ายซ้ายงูใดก็ได้
ตรงกลางงูหมูป่า
ยังอยู่นะงู งูยังอยู่นะเอองูตาย
ตายโดนโดนแล้ว
เตะมันดิ ไปยังเออ
แต่ไม่ได้เพนหายไม่คนเตะ
ไปแล้ว
บีบมาบีบมาบีบมาอ่ะจบจบจบ
จบ
อะไรวะ
เยอะสนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ปัญหา